สุนัขแก่แล้วไม่มีแรง ไม่ยอมลุก ไม่กินข้าว จะเป็นอัมพาตไหมนะ วันนี้มาดู 5 อันดับโรคร้ายของสุนัขแก่ อันดับที่ 5 โรคหัวใจ ความผิดปกติของหัวใจที่พบได้บ่อยคือ ลิ้นหัวใจเสื่อมและโรคหัวใจโต อันดับที่ 4 โรคทางช่องปาก สุนัขมีหินปูนเกาะได้เหมือนกัน เมื่อปล่อยไว้นานๆก็จะเป็นปัญหาเรื่องกลิ่นปาก เหงือกล้น ฟันผุตามมาได้ อันดับที่ 3 ภาวะอ่อนแรงขาสั่นอัมพาต อาการอ่อนแรงนั้นก็จะพบว่าสุนัขมีอาการซึม ขาหลังอ่อนแรง ไม่มีแรงเดินขาสั่น โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในสุนัขเกิดจากความผิดปกติกับระบบประสาทสั่งการของสุนัข มีผลทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงคล้ายเป็นอัมพาตได้นะครับ อันดับที่ 2 โรคไขข้ออักเสบ สาเหตุเกิดจากที่ร่างกายสร้างสารเสริมบำรุงข้อและกระดูกลดลงทำให้เซลล์เนื้อเยื่อตรงบริเวณข้อเสื่อมสภาพลง ส่งผลให้สุนัขเคลื่อนไหวร่างกายไม่เป็นปกติ บางครั้งอาจจะเจ็บปวด มีข้อบวมได้นะครับ ถ้าเป็นหนักจะพบว่าสุนัขไม่ยอมใช้ขา เดินขาเขย่งข้อบวมเดินกระเพกเลยทีเดียว อันดับที่ 1 โรคระบบประสาทและสมอง โรคนี้มีความใกล้เคียงกับโรคอัลไซเมอร์ของคนมากเลยทีเดียว ในสุนัขที่อายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป มีโอกาสเสี่ยงนะครับที่เนื้อสมองจะฝ่อลง ทำให้มีผลต่อความจำและพฤติกรรมต่างๆที่เปลี่ยนไปนะครับ สุนัขจะแสดงอาการมึนงง บางครั้งก็ดุร้ายก้าวร้าวนะครับ นักไม่ยอมนอนกลางคืน ส่งเสียงเห่าหอนกลางคืนร่วมด้วย โอ้โห เดือดร้อนเพื่อนบ้าน ถ้าสุนัขของคุณมีอาการดังกล่าวนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอลลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้ทานควบคู่กับแคลเฟกเพื่อบำรุงระบบประสาท และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกทำให้น้องหมาแก่ ฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ